สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะพบกับแม่หญิงสุรินทร์หนึ่งช้าง
เฮ้
วันนี้นะคะแม่หญิงก็ได้แตงโมนะคะ มาให้น้องเมตตามหาเฮงนะคะ ทุกคน ก่อนจะให้เนี่ยก็ต้อง ฝึกเขาบ้างนะเขาจะได้แบบเรียนรู้นะคะ จุ๊บแก้มบ้าง สวัสดีค่ะบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะฝึกไปในตัวด้วยแล้วกัน มีมีดไหมคะขอมีดด้วยจ้า เอา ใครอยากกินแตงโมขอเสียงหน่อยเด้อ ใครอยากกินแตงโมขอเสียงหน่อยเด้อ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาปา อ่ะจุ๊บแก้มด้วยค่ะจุ๊บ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 แม่จุ๊บแม่จุ๊บแม่จุ๊บจุ๊บล่ะจุ๊บมา จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ โอ้ เอาไป อ่ะจุ๊บจุ๊บเด้อเด้อจุ๊บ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 ล่ะเร็ว
แม่แม่จุ๊บอะไรนะ
จุ๊บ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 ล่ะเร็ว
ล้วงนม
จุ๊บแก้มจุ๊บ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 ตรงนี้เราไม่ตาต้องหัดจุ๊บแม่จุ๊บจุ๊บลูก โอ้
โอ้
อ่ะจุ๊บอีกรอบนึงสิแรงดีจังเลย
โอ้อืม
โอ้ หน้านี้เบี้ยวกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะทุกคน เก่งมากค่ะ ให้รางวัลกับเด็ก เก่งเด็ก เด็กแสนรู้เปล่า จะเรียกว่าเด็กแสนรู้ไหม
เรียนรู้
แทนรู้ค่ะ
แสนรู้เด็กแสนรู้อ่ะ อ่ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวแม่จะกินด้วยนะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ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 เนี่ยจุ๊บจุ๊บเนี่ย ไม่แรงเลยเอาไหม
อืม
โอ้
สะใจมากเลย
แรงมากเลยนะสะใจมาก แก้มเกือบหลุดไปเลยจุ๊บอีกรอบนึงจุ๊บ โอ้ โอ้โหเอาอีกรอบนึง โอ้โห แก้มบวมไปเลยนะคะช่วงนี้ไม่ต้องทำดีท็อกแล้วค่ะไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องทำฟิลเลอร์แล้ว กินแตงโมกับน้องเมตตานะคะ อร่อยค่ะ
โอ้กินเร็วเกิน
ป้อนไม่ทันค่ะ อร่อยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะเร็ว โอ้ โอ้ย โอ้โห รักกันจริงนะนี่ โอ้
<laughs> ดีกันแล้วใช่ไหม
ดีกันแล้ว โอ้ โอ้ มาก่อน รางวัลค่ะเก่งมาก อร่อยอะค่ะ
เอาตัวก็หิวด้วยน่ะเด้อ
ค่ะ สูงบนสูงค่ะ บนสูงค่ะ บนสูงอ่ะแม่ให้กินนะ โอ้อ่ะ อ่ะอ่ะป้อนอ่ะ บนสูงบนสูง ป้อนเออน่ารักจังเลย ตอนนี้นะคะ ก็พี่ๆทุกคนก็ชมคลิปพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
โยกโยกโยก